สากล สากลมีพูดอะไรหน่อยเปล่า
อะ
จะพูดอะไรไหม หรือว่าไม่ต้องพูดต่อยเลย
พูดนิดนึงนิดนึง
อ่า
กล้องไหนอ่ะ นี่นะรชตะกับ Mr.fight บัฟกันเอาไว้เยอะแต่ว่ากติกาจริงเอามวยไทยแต่ว่า Mr.fight เป็นไรอ่ะ
เจ็บขา ขาเจ็บเป็นลงรวมเป็นลงรวมมวยไทยมา
อันนี้เจ็บจริงเจ็บจริงใช่ไหม
เจ็บจริง
โอเคเจ็บจริง
คนอย่างผมไม่เจ็บจริงเล่นอยู่แล้ว
ก็เลยต้องเปลี่ยนเป็นสากล โอเครชตะนี่
ใช่
จัดไป
มา
3 นาที
เต็มที่เลยเต็มที่เลย
เจอกันสักที
นานๆที
โอ้ย ตัว นี่จุงคอยเดินตามเราไหม จุงเขาไปซ้ายไปขวาจุงเลยตามสบาย
1 นาทีผ่านครับ
Good work, good work.
กว้างกว้างรอลายปิดรอลุงรอลายปิด เป้าใหญ่เป้าใหญ่
นี่
กว้างดิ กว้างไล่ปิดไล่ปิด
ได้แล้วนี่
แคชเขาแคชเขา เจมมาเจมมาเจม
อีกที่
มาเจมขึ้น
ปังฮะอีกนิดเดียว
เจมมาเจมมาเจม
บนล่างบนล่าง
เจมมาเจมมาเจม
บักอี
เอ้ย
อ่า
2 นาที 1 นาทีสุดท้าย
บอลทุกทอด บอลทุกทอด
เฮ้ย
บัก เฮ้ย
เฮ้ย
มันลืมมันซ้อมมา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มันซ้อมมันนี้มาโดยตลอดโทษโทษโทษ ร่างกายมันดึงไปเองมันซ้อมมา
10 วิ10 วิ 5 4 3 2 1โอเค ครับ
โดนเป็นหนึ่งแข้ง โดนเป็นหนึ่งแข้งครับผมก็บีม ผมโดนผมชนะฟาวเนี่ย เล่นเก่งมากเลยมากเนาะ ต่อยยากนะทำมันเล่นไป
มันไหม
แล้วบอกมวยตัวเทียบต่อยยากนะ
แก้ตัวก่อน มันติดมันซ้อมมาลูกซ้อมไม่ใช่ป่ะพอโดนปุ๊บมันก็เลยแบบยกเลย
โค้ชบีมติวไปแล้วบอกว่า
เอาจีน้ำหาย
ถ้ามันเข้ามาเตะจัดแข้งเลย โอ้โห เฮ้ยยาก
ไม่หมายถึง
ครับ
เมื่อกี้ต่อยกับพี่
บีม
โจ